สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง CORAZON นะครับผม วันนี้ก็ตามที่น้องๆเห็นเลยนะครับผมซึ่ง หลายๆคนที่ทักเข้ามาถามว่าพี่หายไปไหนทำไมพี่ไม่เล่นพี่ไม่ stream แล้วหรอหรือว่าทำไมพี่ไม่อัดคลิปเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาตอบนะครับผมพอดีว่าช่วงนี้พี่ทำงานประจำด้วยนะครับผมก็เลยเลิกงานเข้างานช่วงบ่ายเนาะกว่าจะเลิกงานก็กว่าจะทำอะไรเสร็จก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพี่รู้สึกว่าพี่อิ่มตัวกับเกม Free Fire นะครับผม ซึ่งพี่ก็ ไม่มีกระจิกกระใจแบบว่าอยากจะเล่นหรือว่าอยากจะทำอะไรเลยนะ หลังเลิกงานคือแบบ อยากอยู่กับตัวเองมาก อยากทำอย่างนู้นอะไรอย่างนู้นอย่างนี้มากกว่านะครับผม แล้วตามที่สัญญากันไว้นะ พี่ไม่ได้หายไปไหนนะครับผม พี่มีคลิปให้ชมเนาะ และหลังจากนี้พี่ก็ จะมาอัดคลิปให้ดูอีกนะครับผม ซึ่งจะเอาความคิดเห็นคนดูเป็นหลักเนาะ อยากดูเกมอะไร หรือว่าอยากให้พี่เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาได้นะ ซึ่งในส่วนตัวของพี่พี่อยากเล่นเกม ARK ในมือถือนะ ซึ่งจะเป็นเกมจับไดโนเสาร์นะ ซึ่งไม่รู้ว่าน้องๆคนที่ดูอยู่เนี่ยติดตามพี่เพราะอะไรนะครับผมไอ้ส่วนเนี้ยพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่าอยากดูเกมอะไรนะ หรือว่าแนะนำเกมอะไรมาได้นะครับผมขอแนะนำเกมในมือถือนะครับผมซึ่ง พี่มีแต่โทรศัพท์เนาะไว้อัดเกมในมือถือให้ดูนะครับผมซึ่งคอมสามารถมีไหมมีนะครับผมแต่มันอัดคลิปไม่ได้นะเกมคอมเกมอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นคอมที่กากมากนะ แล้วก็ ขอโทษอีกครั้งนะครับผมสำหรับ แบบไม่ได้อัดคลิปหายไปหลายวันมาก ซึ่งเกือบครึ่งเดือนเลยครึ่งเดือนไปด้วยซ้ำนะครับ เกือบจะ1เดือนแล้วที่ ไม่ได้อัดคลิปเลยขอโทษจริงๆนะครับผม แล้วหลังจากนี้จะกลับมาอัดคลิปนะครับผม 3-4 วันจะมีคลิปให้ดูนะครับ ซึ่งอย่างที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมสัญญาก่อนหน้านี้ที่พี่ทำช่องใหม่ๆเลยนะ ก็คือพี่จะบอกไว้ว่าถ้าเกิดผู้ติดตามใน Facebook กับ YouTube ครบ 1,000 คนเมื่อไหร่พี่มีกิจกรรมแจกเพชรอันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมพี่ไม่ได้ลืมนะ ยังมีให้ดูอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาสรุปสั้นๆได้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการที่ทำไมพี่หายไปทำไมพี่ไม่ได้อัดคลิปนะครับผม แล้วหากเข้าใจกันแล้วน้องๆก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากดูคลิปอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ